ตึงตึงตึง สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการคนอวดของเล่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เรา มาเปิดกล่องอีกแล้ว กล่อง Battle of Talingchan เพราะ Warrior is นักรบนะครับ เพิ่งออกใหม่สดสดร้อนร้อนๆเมื่อ สิบสี่ พฤศจิกาได้ไหม อาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ หลังจากที่ผมอัดคลิปวันนี้อะนะ สำหรับกล่องนี้นะครับ ผมไปซื้อมา แรงราคาแรงเลย เพราะผมไม่ได้ presale ไว้แบบ ก็เลยเนี่ยแต่กล่องผมเป็นกล่องแรกเลยนะ ของคนขาย กล่องแรกของอ่าลังของเขาอะครับ นี่ มาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าผมจะได้เสกใบไหนนะครับ ก็คืออย่างน้อยๆขอเป็นผู้หญิง แต่ในนี้ก็คือมีมนโทครับที่แบบน่าจะเด่นสุดละ แต่ว่านะ อย่างน้อยๆนะ ก็ขอเป็นผู้หญิงหน่อยนะ ตัวอะไรก็ได้ ขอตัวผู้หญิงก็พอ สักครู่นะครับ ตั้งกล้องดีๆก่อน โอเค นี่ เพราะ Warrior is นักรบ ซึ่งผมก็ชอบเล่น deck สามก๊กอยู่แล้วเนาะ ก็เลยต้องซื้อกล่องนี้มาเติมของกันหน่อย เดี๋ยวออกอีกจะซื้อมาอีกแกะให้ดู อาจจะอาจเป็นคลิปสั้นๆว่าได้อะไรมาบ้างอีกสัก ว่าจะซื้ออีกสักสองสองสามกล่องได้ โอเค แต่ที่ถ้าซื้อได้นะครับ ย้ำ ล่าสุดผมเห็น เขา ให้ pre-order นะครับ แต่ว่าจะออกตั้งเดือนมีนาเลยโหป่านนั้นเลิกเล่นไปแล้วมั้ง ใครจะไปอยากได้ นี่เราต้องรอวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ ที่จะมี ของให้เราซื้อตามร้าน วี ทู เอส แล้วก็ในอินทั่วไปนะครับ นี่ ในซองก็จะมีในกล่องก็จะมี ยี่สิบซองนะครับ นี่ เหมือนเดิม เหมือนเดิม สับไหม สับเหมือนเดิม ชงเอฟ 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 ไหวไหว สับเหมือนเดิม เราเน้น อ่า โอเค วางเรียบร้อย แกะแล้วใส่ซองเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับกล่องที่แล้ว บี ที ศูนย์หก เนาะ โห ช่วงนี้ ตอนนี้ผม P บี ที ศูนย์เก้า ไปแล้ว แล้วก็ ซี ซี ศูนย์สอง นะครับ น้องเตียวเซียนของเรา พีไปสองกล่องไม่รู้จะได้สักตัวหรือเปล่า ใช้นิ้วใช้กรรไกรขออภัยนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็น ที่อื่นอากาศเย็นบ้างหรือเปล่า เริ่มมีอาการหวัดรับประทานแล้ว ก็เลย เริ่มมีแบบคึกคักคึกคักนิดนึงนะครับ โอเคซองแรกของเราประเดิมด้วยชวิง กระต่ายตาย โอเคออกกระต่ายตายมาตัวแรก ผมก็กลัวผมจะไม่ได้เหมือนกันนะ โอเค เป็นการธรรมดา เสกยังไม่ออก นี่หัวหน้าทหารหิมะ อันนี้เป็นกองเด็กทหาร <laughs> ลุ้นปัสสาวะเหนียวนะครับ ตัวอะไรสักอย่างที่ใหญ่และน่ารักก็โอเค เฮ้ยทำไมมันเปื้อนๆเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย โอ้รถทางเฟืองเหล็ก เป็นการที่ไม่อยากได้ที่สุดเลย เอ้ยสงสัยจะต้องเล่นเด็กทหารจริงๆแล้วมั้งเนี่ย โอเค ต่อไปนะครับ นี่ซองแรก ซองที่สองเดี๋ยวสิ จะได้อะไร เดี๋ยวจะตามมาอีก ถ้าผมหาได้นะ จะซื้อสักสามซอง สองถึงสามซอง โอเค โอเค ยังไม่วิ่ง ยังไม่วิ่ง ริกกี้คุณหมอ นี่ ชุบ <laughs> ขายเด็กนะครับ โอเค มาแล้ว สามก๊กของเรา เตียวเรียวนะครับ ใช้ได้เลยนะตัวนี้ สอดแนมห้าใบนะครับ ถ้าเป็นสีเดียวกันนำขึ้นมือ อืม นำขึ้นมือมันดีไหมเนี่ย อ้าว ก็น่าจะดีละมั้ง ชิง แหมกำบ่อาย ก็ใช้ได้นะครับ อืม เลือกการในลก โอ้ ก็ดีอยู่นะ โอเค ชิง เอาละ ลิกกี้ เปิดด้วยลิกกี้ จบด้วยลิกกี้ ลิกกี้ฆาตกรถลกหนังนะครับ อืม ก็ชักจะอยากเล่นลิกกี้บ้างแล้วนะ ดูไปดูในเรื่องเขาก็ เขาก็เป็นคนดีนี่นะ ถึงจะชอบฆ่าคนไปไหนก็เถอะ โอเค ต่อไปนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เปิดต่อเลยเพิ่งได้สองซองเองโหไปแล้ว จะห้านาทีละ ยาวแน่คลิปนี้ มันแบบเป็นกล่องใหม่ วิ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 เขียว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 นี่ขอเป็นเหล้าปีอะไรอย่างงี้ได้ไหม กาลาฮัตนะครับ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ได้กระสวินโต๊ะกลม นี่เอเจนต์สมูทได้มาหนึ่งแล้วนะ คุณหมอหมอเพิ่มศักดิ์โอเค อยากได้พยาบาล โอเคอ่าเริ่มซ้ำแล้ว เริ่มซ้ำแล้ว ตัวอะไรเนาะสีเขียว คน อุ้ยมนโท มนโทมาแล้ว โอเค เป็นมนโทอย่างนี้มาก่อนก็ยังดี โอเค ขอมนโทเสกอีกสักตัวได้ไหมเนี่ย อืม เหมือน เหมือนจะมาดีนะทรงนี้ โอเค ได้มนโทมาแล้ว ผมจะได้มอนโทเซกนี่โหกรีดเลยนะครับเนี่ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยเสกเหรอ โอชิบหายแล้วเสกโอ้ขออภัยครับพูดไม่เพราะ ราตาทุย โอ้ยโดด ตัวอะไรเนาะ เอาไงดีเรา ซองสุดท้ายดีกว่าเนาะ หรือจะเอาเลย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน มันเร็วไป โอเค เก็บไว้ เก็บไว้ เรามาลุ้นซองสุดท้ายดีกว่า โหผมทำใจไม่ได้ ตัวอะไรเนาะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก โอเค ต่อไปนี้เราก็เปิดอย่างชิวๆ ไม่ต้องระวังเสกละ โอตะท็อปโดเนต โอเวอร์โดสซ้ำแล้ว ลินอันครับผม ทหารหิมะ นี่สารสลิงเกอร์ เพื่อนผมอยากเล่นอยู่นะ อาจจะได้เอาไปให้เขาเล่น เอ้า อุ้ย สามก๊กมาเยอะจริงเว้ย รอบนี้ใช้ได้เลย เล่าปีอีอีอีแล้วนะครับ ชวบ ต่อไป เชฟตองต่อไป ขอแบบครบเลยได้ไหม โจโฉอะไรเงี้ย แผนการตอกฝาโลง กับแดนครับ กับแดน กับแดน ก็คือแกนดาบนั่นเองนะครับ เนยถั่ว หากิ้งลิงกับหมานั่นเอง ไม่ต้องมาลามอน วานอนนะ มาลามอนเลย โอเค สะพานสายลุง ใช้ได้ ใช้ได้ ได้สิไปได้ดาบไปเรื่อยๆ การดี การดี ไม่ทำเล่นกับวาฮารา ลุ้นลุ้นลุ้น เฮ้ยเราเปิดชิวอยู่เพราะว่าเราเจอเสกไปแล้วเราไม่รู้ว่าได้อะไรแล้วก็น่าการหัดมาอีกแล้ว อุ้ยเจนสมูทสองใบแล้วอ่ะ หมอ ลุ้นปัสสาวะเหนียว โจมตีสี่ สีเขียว หุ่นยนต์ อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอเวอร์โดส โอ้ผม นึกว่า เป็นจูล่งเป็นอะไรเฮ้ยผมจะได้จูล่งไหมเนี่ย ผมอยากได้จูล่งมากเลยอ่ะ โอ้ย โอเค ไปต่อ ไปต่อ ไปกันต่อ แต่นาทีแล้ว ยังไม่ถึงไหน เป็นรัฐทุย แหมไอเกอร์ อันนี้เหมือนจะดีนะ แต่ผมว่า ได้ผมมันเน้นแบบ ตายกันไปข้างอะครับ แค่ประกาศแล้วยกเลิกเฉยมันรู้สึกธรรมดาไป ลิกกี้ ลิกกี้นี่น่าเล่นอยู่นะ โอ้ย ในถั่ว โอ้โห นางมนุษย์ชุดแก้แค้นนะครับ อืม โอเค อืมอืม ลุ้นระทึกมาก ชอบอุ้ยโดนการไหมเนี่ย ตัดเร็วไปหน่อย ชวบ จ่าเวจีครูฝึกนะครับโอเคจะให้ผมเล่นให้ได้เลยใช่ไหมเสกอย่าเป็นทหารนะ ยิมทมินยิมทมินทำไมเป็นหุ่นยนต์นะ โอ้อาจารย์วานอน มอโตโจโจ้ไหมเนี่ยโจโจโจ้อะไรทั้งอย่างเนี่ย มาบ่อยนะปัสสาวะเหนียวเนี่ยสุดท้าย สีม่วงอะไรว้าวพี่ฟงหวิน ที่ไทยกับน้องเฟิงนะครับ เหมือนจะดีเหมือนจะดีได้มาก็ดีเพราะผมเล่นเด็กต่างชาติอยู่แล้วมีต่างชาติเยอะๆไว้ให้เลือกสรรก็ดีเหมือนกัน โอเคสลับบ้างเอาจากหลังขึ้นมาบ้าง ยังจะลีลานะจะสิบนาทีอยู่แล้ว ช่วย ตายตายมาบ่อยจังอะ ผมกลัวจะไม่ได้ตอนนี้ได้เยอะเกินละ เหมือนจะมีเต่าด้วยไหมเด็กนี้หรือผมจำผิด ควายแบงค์นะครับใครชื่อแบงค์ก็สะดุ้งกันเลยทีเดียว โอเวอร์โดสไม่ได้เล่นเลยได้คงยนต์ เฮ้ยสีโอ้เป็นการ์ดรัตทุยอุ้ยรัตทุยก่อนหน้า <laughs> โอเคแฟนคลับครับแฟนคลับรัตทุยครับ ได้อะไรกันรัตทุยนี่ผมเอาหมดครับ โอเค ชอบชอบรัตทุย โอ้เนี่ยเนี่ยผมอยากได้ ได้สี่ใบเลยจะดีเพิ่งได้ใบแรกมันการ์ดธรรมดาไม่ใช่เหรอเนี่ย นี่จิวท่ายมาแล้วผมเล่น ผมเล่นก๊ก ซุนกวนนะครับเฮ้ยเลยยังไม่ได้ซุนกวนเลยนี่หว่า จิวท่ายผมต้องได้สี่ใบนะครับเนี่ยผมอยากได้เยอะๆ กาลฮัตนี่มาบ่อยนะครับเนี่ยเอ้ยเอเจนสมมุติสามใบแล้วอะ แดงครับแดงเจ็ดเฮ้ยตัวนี้ผมก็จะอยากได้เอ้ยได้ใช้ละต่างชาติแดง อือหือ โอ้เริ่มมันเริ่มมันเปิดเริ่มมันละ จิวไทยหนึ่งแล้วนะครับทุกคนทดไว้ในใจนะครับจิวไทยขาดอีกสามนะครับกับอีก อีกกี่เนี่ยอีกประมาณเก้าสองนะครับ จิวไทยสามนะครับ ซุนกวนก็ยังไม่โผล่นะครับ โอเคซุนเซ็กมาเรียกน้องหน่อยเร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย หมอเสริมศักดิ์นะครับเป็ดรัตทุย โอเคลิกกี้ พ่วง คนด้วยอะไรวะเนี่ยโอ้อีสานซิงเกอร์เฮ้ยเพื่อนผมน่าจะอยากได้นะเนี่ย ผมค่อยไปแลกกัน เพราะว่า เขาอยากเล่นอีสานสลิงเกอร์ ผมได้อีสานสลิงเกอร์ตัวนี้ เพื่อนน่าจะชอบ เดี๋ยวนะใส่คืนไม่ได้ โอ้อีสานสลิงเกอร์ผมรู้สึกจะได้สองตัวละ อืมน่าซุนเซ็กผมได้ซุน อีกเท่าไหร่เนี่ย อีกแปดนะครับ จิวท่ายผมได้ตัวเดียวผมต้องใช้ทั้งสี่ตัวไม่เป็นไรจะซื้อมาเปิดอีกหลายกล่องอยู่ แต่ต้องให้ได้สี่แล้วเนี่ย ตกไปกล่องละตัวก็โอเค สิบเอ็ดนาทีเข้าไปแล้วเตียวเลียวจะให้ผมเล่นสีฟ้าให้ได้เลย ขายแดก โอตาท็อปโดเนตกัด อุ้ยเรือเรือมาแล้วเรือโอ้ยผมพูดถึงเรือจิวยี่คนหนึ่งนี่หว่าโอ้ยขาดเพียบ โหย โหยเพิ่งได้จิวไทย เพิ่งได้จิวไทยมา ทั้งจิวยี่ทั้งซุนกวน ควายแบงค์ เพื่อนผมก็อยากเล่นเด็กแบงค์อยู่แล้วเนี่ย ถ้าได้สี่ตัวน่าจะโอเค แหม่อ้ายก็ อืม นี่มาไม่ได้เล่น แต่ว่าตัวแทงผมเรียกตัวสีฟ้านี่มันการเวทนี่นะ <coughs> โรงเรียนเวทมนต์ครับ <coughs> เฮ้ยผมอยากได้นี่โคอีสานนูนถ้าได้ก็ดีนะโอ้มันขาดหลายใบเหมือนกันนะเนี่ย กับอีกหกซองสุดท้าย แถมแถม แถมแถมกระต่ายสามใบละโอ้ตอนแรกว่าจะให้เพื่อนมาใบหนึ่งตอนนี้มันเยอะไปแล้วเนี่ย จวงแค่หนึ่งใบผมค่ากระจอกมากเลยอะ โอ้น้องอีก่อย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  มันมีอะไรดีเนี่ยน้องอีก่อย เฮ้ยเนนคูสองตัวแล้วใช้ได้ใช้ได้ จิวไทยสองแล้วเหมือนกันนับสองแล้วจิวไทยตอนเป็นการ์ดมอนสีเขียวหุ่น โอ้ my god หุ่นยนต์ผมหมดแรงเลย ผมนึกว่าจะได้แบบ อะไรอะคงเบ้งเหรอจูล่งอะไรเงี้ยสีเขียว อุ้ยเอาเถอะเอาจิวไทยสงสัยจะให้ผมเล่นสีแดงจริงๆแล้วแหละ อืม ลิกกี้มาบ่อยเกินไปแล้วลูก เฮ้ยเรือผมก็เพิ่งมีใบเดียวเองนี่เดี๋ยวเลี้ยวมาอีกแล้วใจเล่นสีฟ้าได้เลยใช่ไหม โอตาทอบโดเนตสีแดง แดงต่างชาติสามดาวอะไรว้าจิวยี่จิวยี่มาละ โอเคได้จิวยี่จิวยี่ตัวเดียวพอเหรอครับ ถามจริง เรือก็เพิ่งมีใบเดียว เอาวะไม่ดีก็ไม่ได้ สี่ซองสุดท้ายนะครับ สี่ซองสุดท้าย ลกนิดหนึ่งนะครับ พอดีจัดทีมเบเบดไปแข่งมายังไม่ได้จัดโต๊ะเลยได้กล่องมารีบเปิดอยากเปิดตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ โอเคซองที่สองก่อนละกัน ชวิง แม่อ้ายเกอ อีกข่อย เน้นคู่เน้นคู่แล้วมันต้องมากับจิวท่าจริงๆด้วยเอาละสามใบแล้วน่าจะพอแล้วใช้ทั้งสี่ใบเลยเหรอมันเยอะไปไหมแต่จิวท่าสี่ใบก็โอเคนะ แดงครับสามดาว มนุษย์เหรอ โอ้ไอชิด ไอชิดโอเค อ่ะก็ยังดีไอชิดได้ใช้อยู่มั้ง แต่เห็นว่า ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ก็เอาโอเคการ์ดใหม่ผมว่าได้หมด ผมก็เล่นเด็กบางอาจารย์อยู่ ขายแหลกนะครับ อู้ขำกิ้งวานอนคำสุดท้ายไม่ใช่การ์ดมอนครับ ร้องเลยร้องรอเลย นี่ อุ้ย เฮ้ยการ์ดนี้ดี การ์ดนี้ดี ก็จะเอาไปใช้อยู่พอดี ขออภัยครับ โอเค ก็จะใช้ อืม ก็คือคล้ายๆกับ อ่า โล่มนุษย์น่ะ แต่สามารถสวมให้ตัวอื่นได้ โอ้ย โอ้ย ดี ใบนี้ดี ดีเลย ผมอยากได้ เพราะว่าผมเน้นค่าอยู่แล้ว ก็คือแบบ ใครมาตีตัวเตะไข่ผม ผมก็จะเอาไปเล็งใส่ตัวอื่น ซึ่งตัวที่ผมคิดไว้ก็คือซาบะเรียวนั่นเอง จึง เจียว นี่ เอาตัวนี้ตีใส่ตัวนี้ก็ได้นะ แต่ไม่น่าจะได้เอาลงกองหรอก ต่อฟานลงซ้ำแล้วนะ ซ้ำเยอะแล้วนะ ก้อยเอ้ยก้อย โอ้ การเวท ไหว ดาบอะไรเนี่ย ดาบศักดิ์สิทธิ์เหรอ ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ โตโกมอ่ะ โอ้โห แต่ก็เหมือนจะดีอยู่นะซองนี้ กล่องนี้นะ ตึบ ซองสุดท้าย กวน กวนจะไม่มาจริงเหรอกวน เราเล่นเด็กต่างชาติแดงกันทีมพี่นายมาตั้งนานนะ ลิ้นอัน ยิมชเมล นี่ อีซานสลิงเกอร์ โอ้ เพื่อนผมน่าจะชอบ โอ้ เป็นการบอลครับใบสุดท้าย กับแดน แดง แดงครับ อุ้ยแดงแต่เป็นคนน่ะ โอ้ น่าเอียด อืม น่าเอียด โอเค กวนไม่มาครับ จะให้ผมไปทางบางระจันให้ได้เลย โอ้ย โอเค แล้วยังไงเนี่ย ผมทำยังไงไว้ สองสุดท้าย ฮึบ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  อุ้ยลุ้นระทึก ลิกกี้ลูก ลิกกี้ลูกหลบไปก่อนลูก ลิกกี้ ลิกกี้มากับลิกกี้ ลิกกี้ อย่ามาอีกตัวนะลิกกี้ มันมีลิกกี้ไหมเนี่ย อะไรวะ เขียวเหรอ มนุษย์เหรอ ใครวะ เอาวันโท เอาวันโทไม่ใช่ยักษ์เหรอ เอา เอา อ้า วันโทจริงๆ ได้วันโท โอ้ my god my god วันโท โอ้โห มือ เฮ้ย อุตส่าห์แบบใจแป้วแล้วว่าคิดว่า เอ้ย แต่พวกเล่าปีมันเป็นต่างชาตินี่หว่า เออ ผมก็ลืม แล้วผมก็คิดว่ามนโทเป็นยักษ์นะเนี่ย โอ้โห เป็นมนุษย์แล้ว โอ้โห อันนี้ก็พอได้ แต่อยากได้อันแรกมาก แต่อันนี้ก็โอเค โอ้โห มือสั่น มือถึงกระสั่น เฮ้ย โอเคเลย ได้มนโทครับผม เดี๋ยวนะ ซองอยู่ไหนหมดเนี่ย หาซองมาใส่แล้วมนโทก่อน โอ้โห โอ้โห อึ้ง อึ้งอยู่ ไม่เคยเปิดได้การ์ดดีขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยแบบเปิดอะไรที่อยากได้อะ เอามันการใส่ไม่ได้อีก สองใส่ไม่ได้ เอาสองใส่ไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร มืออย่าสั่นลูกมืออย่าสั่นอย่าลกอย่าลก โอเคอ่ะซองนี้ก่อนแล้วกันซองอะไรไม่รู้ใส่ไปก่อน โอเค โหมือสั่นมาก ไม่เคยเปิดได้เองกับมือส่วนใหญ่ไปซื้อเอา โอ้สุดยอดดวงดีอย่างนี้เตียวเซียนจะมาไหมนะรอบหน้า โอเคครับตอนนี้ เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มารับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ฝาก ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อยากอวดมนโทให้คนเห็นเยอะๆเหมือนกันว่าโชคดีได้มนโทนะ โอเคครับ สวัสดีครับ สำหรับทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดซับตะเข้ให้ผมด้วยนะครับ